ปังขนมปัง
ขนมปัง เอาขนมปังมาอีนี่นี่เร็ว
ทุกคนคะใจเย็นๆกันก่อนนะคะ คือขนมปังหมดแล้วค่ะหนูกำลังทำอยู่
ใกล้เสร็จแล้วพี่ไอ บอกให้ลูกค้ารอแป๊บนึงนะ
ขนมปังฉันอยู่ไหน
อีนี่รอนานแล้วนะได้หรือยังเร็วขนม
ทุกคนคะใจเย็นๆหน่อยค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะ
แล้วรออะไรแล้วอีนี่หิวอีตายอยู่แล้วนี่นอง
ปังขนมปังฉันหมดแล้วเอามาเอามาอีก
เร็วขนมปัง
นมปัง
นมปัง
นมปังนมปังนมปัง
โอเคค่ะ รอแป๊บนึงค่ะ ข้าวฟ่างเสร็จหรือยังลูกค้ามาโวยวายเต็มหน้าร้านแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วพี่ไอแป้งเริ่มได้ที่แล้ว รอแป๊บนึงนะบอกให้ลูกค้ารอก่อน
โอเคเร็วๆแล้วกัน
ถ้าขนมปังมานะอีนี่เอาสามก้อนเลย
เฮ้ยได้ไงวะฉันมาก่อนนะเว้ย
เฮ้ย
ไม่ได้เว้ยถ้านมปังมาเนี่ยฉันจะเหมาหมดทั้งร้านเลย
ไม่ได้อีนี่ไม่ยอมอีนี่ไม่ยอมไม่เอาไม่ได้นี่แบบนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ยไม่ได้อะอีนี่ไม่ยอม
แถวดิวะไปต่อแถวดิวะ
เร็วเร็ว เร็วเร็ว โอ้ก็เร็วเร็วสิไม่ไหวแล้วเอาขนมปังมา เร็วเร็ว
นมมาหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย พี่ไอ พี่ไอ
แถวดิวะ
นี่ขนมปังนี่
ใช่หรือเปล่าไปต่อแถว
เออนี่เอ้ย
ข้าวฟ่างเสร็จหรือยังลูกค้าโวยวายกันเต็มเลย
ก็นมหมดนะสิพี่ทำไงดี
น้องทำไมช้าจังเลยอ่ะน้อง
นั่นน่ะสิอีนี่หิวก็หิวได้หรือยังนี่น้อง
สวยแล้ว อ๋อ เดี๋ยวพี่มานะรอแป๊บ
เสร็จหรือยังนี่อีนี่หิวเอ้ย
เฮ้ยไปไหนอ่ะ เมื่อไหร่จะได้กินขนมปังสักทีเนี่ย
ใครจะรอก็รอไปกูไม่ไหวแล้วเว้ย
เอา เออ อีนี่ว่านะนี่น้องคนนี้ก็ไม่อยู่แล้ว เราไปดูหลังร้านไหม ว่า มีสูตรอะไรทำไมถึงอร่อยจัง
จะทำยังไงดีเนี่ย
ได้งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปดูเอง
เออ อย่าให้มันรู้ตัวนะ เดี๋ยวอีนี่ เฝ้าดูแถวนี้แหละ
แค่นี้ก็เรียบร้อย